กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม leesung2541 กับเกม Chroma Squad Tactical RPG นะครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกม RPG Tactical แบบเดินตาราง แล้วใช้คำสั่งสู้กันนะครับผม โดยได้แรงบันดาลใจเกมนี้นะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Saban Power Ranger ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็น Power Ranger อ่าเรื่องไหนของทางญี่ปุ่น อันนี้มันจะเป็นซีรีส์ที่อิงมาจากของทาง อเมริกานะครับ ที่เป็น Power Ranger ที่เขาซื้อไปเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไว้ท้ายคลิปนะครับว่า Saban Power Ranger คืออะไร นะ ถ้าอย่างนั้น อ๋อ Saban Power Ranger หรือ Saban Power Ranger นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไง หรือผมอาจจะออกผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ Power Ranger ก็คือ Super Sentai นั่นแหละในในในประเทศญี่ปุ่น แต่คือนี่จะเป็นเวอร์ชั่นของทางฝั่งอเมริกา เขาจะอิงมาทางวัฒนธรรมโน้นนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ว้าว เกม difficult difficulty difficulty อ่ะ ความยาก มี casual คุณจะได้ อ่า คุณจะได้ อ่ะ คุณจะได้พักผ่อนแล้วก็ enjoy กับเนื้อเรื่อง เลือกไอเทมและสตูดิโอ อัปเกรด base of อ๋อ ลิ้มรส base status ของตัวละครไป อันนี้คือน่าสนใจ คุณจะได้เล่น RPG แต่คุณอาจจะไม่ต้องการคิดมากเกินไป หรือลอง อ๋อ ลองเล่นตอนตอนนั้นอะมากกว่าหนึ่งรอบ Challenging คุณอยากท้าทาย skill การวางแผนของคุณ ในสตูดิโอแล้วก็อาวุธไออุปกรณ์ที่คุณเลือก คุณจะไม่ต้องกลัวการตกลงมาไอ้การการพ่ายแพ้ของ ของตอนตอนต่างๆ อันนี้คือระดับ ผู้พิชิตเลย อ่าฮีโร่เลย คุณอยากจะ พิสูจน์ความ เมพในเกมนี้ของคุณศัตรูจะโคตรเก่ง และจะมองหา หาทางแล้วก็จุดอ่อนของทีมเราตลอด โอ้โหเชิด เอาไงดีครับ อืม ผมว่าในในเบื้องต้นน่ะ ผมเล่นแค่ระดับ Interesting ก่อนละกัน ถ้าซีรีส์นี้อ่ะ ไปได้สวยผมอาจจะกลับมาเล่นในระดับความยากที่มากขึ้นก็ได้โอเค นี่จะเป็นซีรีส์ยาวที่ผมเปิดใหม่ อ๋อแต่ว่า เกมเก่าๆอย่าง เอส เอ โอ หรือว่า Agares ผมยังอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะทำช้าหน่อยแต่ว่าจะทำเป็นคลิปแล้วเพราะว่าถ้าเป็นไลฟ์ผมว่าคิดว่าหาเวลาในการไลฟ์ยากกว่าโอเคครับ งั้นไปกันเลยณสตูดิโอแห่งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทีวีสตูดิโอที่ก็เหมือนทั่วๆไป อืม สตูดิโอธรรมดานะครับ
เฮ้ยซุปเปอร์เรนเจอร์นี่เป็นเวลาที่ พวกนายจะเข้าฉากแล้วนะ
อ๋อคุณสามารถกด Enter หรืออันนั้นได้เพื่อทำให้การเคลื่อนไหวไวขึ้นได้
เอาละแล้วไหนลูกกระจอกล่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยววาร์ปมาได้ไง ฮ่า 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 เอาละ เหมือนว่ามันจะต้องเอ้ยเหมือนเรื่องมันจะขาดขาดหายหายนะเมื่อกี้ ว่าปะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะทำไมทำไมมันไวอะ เหมือนมันใกล้มันเริ่มจะน่าเบื่อแล้วนะ
หยุดพูดตอนที่เรากำลังอัดอยู่ จัดการพวกมัน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำไมมันไวจังอะ การกำกับ กำจัดศัตรูสามตัวเหรอ เดี๋ยวนะ แป๊บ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  ขออีกรอบหนึ่ง อ๋อ N Enter มันเป็นตัวตัวเร่งไอเรากด Enter ซะด้วย
เข้าฉาก
ต้องกดคลิกเอาละกันเนาะ
เร็ว
มาเข้าอีกรอบหนึ่ง
แล้วพวกมินเนี่ยนล่ะลูกกระจอก
หมายเลขหนึ่งตุ้มสองเดินเข้ามาแล้วสามกระโดดลงมาแล้วสี่ กระโดดลงมาแล้วห้าหกด้วย
เอาล่ะตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วเอฟเฟกต์เดี๋ยวจะมาทีหลังเนาะ
ฉันว่ามันมันมันดูแปลกๆนะ
ฮ่าใช่แล้วละ ด็อกเตอร์สบู่ของเรานะไม่ชอบอะไรแบบนี้หรอกนะ
เฮ้ยมันชักจะน่าเบื่อแล้วนะฉันเหนื่อยที่จะ
หยุดพูดระหว่างที่เรากำลังอัดอยู่ผู้ชมอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ จัดการเลย ก่อนที่ฉันจะ พูดอะไรบางอย่าง แล้วก็คลิกไปแล้วก็เลือกคนที่นายต้องการจะโจมตี
มาโอเคมาเริ่มกันเลย Squad Turn สีเหลืองจะได้เริ่มก่อน ตัวนี้มีเลือด ยี่สิบ Attack สิบสาม ถึงสิบสอง ขอดูเลือดของแต่ละคนก่อน ทุกคนมี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้ เรดมีเลือดเยอะสุดสินะ เอ่อ มีอันนี้เหมือน point สอง point ฮะ เอ่อ โอกาสหลบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอกาสหลบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เคาน์เตอร์ สิบสอง เหมือนกันทุกตัว ถ้าอย่างนั้น ตึ๊บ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  อีกเซ นี่แน่ อีกเซ มาเรดมาละ ตีไม่ได้ Teamwork Combine Action ระหว่าง Squad Member Use Teamwork with Character อืม Teamwork อะเอ๊ะ เอ๊ะ skill เหรอ อ๋อ มันเหมือนว่าแบบว่าพอพอกดปุ๊บมันจะเป็นท่าท่าประสานปะ เฮ้ย มีจะต้องกดหรือเปล่าวะเนี่ย มัน มันจบมันจบ turn เลยได้ปะ อุ้ย อือหือ ตีสิบสี่ สิบเจ็ด สิบห้า โอ้โห ถอยเลย ผม หือ ต่อย ต่อยพิงอย่างเดียว เดี๋ยวเจอดี เดี๋ยวเจอดี squad ไปเลยย่าโอ้โห พลังนี่มัน เฮ้ยย่า ไป ฮ่า มา ต่อไป ย่า อุ้ยมันตีแต่พิงจริงด้วยวะ ต้องลองแล้วล่ะ เราจะกระทืบเขา ด้วยพลังเซนไตของพวกเรา ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่า ย่า ปิดฉากด้วยพิงเลย ไปเลย Chroma Power เยโด โอ้โห เตะเข้าทีเดียว พลังรุนแรงมาก
นี่เป็นตอนที่เยี่ยมที่สุดเลยที่ฉันทำมาในซีซั่นนี้
โหเจ็บหนักสุดเลย เขาก็พูดอย่างเงี้ยมาตั้งตั้งแต่เรา เอ่อ ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ที่พวกเราชนะศัตรูได้อย่างง่ายดายเนี่ย
ฉันได้ยินนะ เอาละ ฉันอยากได้เอ่อ
การต่อสู้แบบ acrobatic เหรอ ลมเหรอลมหรือว่าการบินปะ
ลอยลอยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ซี จี ระเบิดเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะ
อะอะไรนะ
เอาละฉันจะไม่พูดแล้วนะ
โถ่ย
พวกนายต้องใช้ทีมเวิร์ก เพื่อทุ่มศัตรูเข้าใจไหม ถ้านายยังไม่เข้าใจที่ฉันพูดแล้วก็ บอกว่าใช้ทีมเวิร์กแล้วก็คลิก ที่ yellow cell อ่ะไอ้ดาวเหลืองๆอ่ะ เข้าที่
โอเคพวกเราพร้อมแล้ว เกร็บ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  มาแล้วครับ เกร็บเกร็บเกร็บมาแล้วครับเกร็บเกร็บมาแล้วครับ มาแล้วครับ พร้อมแล้วเหมือนกันครับ โอเคผมพอรู้แล้วไปดู tutorial มาละ ถ้าจะทำ acrobatic จะต้องกดทีมเวิร์กหนึ่งคน ห้า แล้วก็ ฮึบ ย่า อันนี้คือ acrobatic
คัดนี่มันเป็นฉากที่ดีมากเลยฉันดีใจนะที่เธอทำตามที่ฉันบอกไปได้มา เขาบอกว่าใช้ทีมเวิร์กกันหน่อย
อืม ต้องใช้ทีมเวิร์กนะ เดี๋ยวดิ แล้วไอ้ท่านั้นคืออะไรอะ acrobatic ฉันเชื่อนะว่าพวกนายจะไม่ทำร้ายฉันน่ะ Team Attack with two Squad เหรอ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้มันทำไม่ได้เหรอ โอ้หนานี้ อ่า เฮ้อ
ดีมากฉันชอบมันมากเลยเอาละตอนนี้บอสกำลังจะ teleport มาในฉากแล้วนะ ไหนล่ะไอไอตัวผู้หญิงตัวใหญ่ๆที่อยู่ในชุดสัตว์ประหลาดน่ะ เอาละนี่คือสิ่งที่พวกนายต้องทำ จำเอาไว้ว่าสิ่งที่นายฝึกมา สี่อย่างนี้มันจะช่วยในการ จัดการด้วยความสามัคคีของพวกนาย เอาละไอ้แท็กสัตว์ประหลาดตัวนั้นทุกคนพวกเขากำลังรอดูนายช่วยเหลืออยู่นะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า finishing move ใช่มันคือท่าไม้ตายที่นายใช้ไปนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมต้องเรียกมันอีกแล้วล่ะเนี่ยโถ่เอ้ยพวกเราทำตั้งหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยเขากำลังบอกคนอื่นอยู่นั่นแหละนะ
เจ้าปีศาจตัวนี้จะตายก็ต่อเมื่อนายใช้ท่าไม้ตายเพราะฉะนั้นต้องใช้ห้าคนเท่านั้น
เอ่อทำไมพวกเรา พวกเราไม่ควรจะสู้กับ monster ก่อนที่จะใช้ finishing move ใช่ไหม มันรู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปอ่ะ หรือว่า เออผู้ชมอาจจะไม่ enjoy ก็ได้นะ
ฉันไม่อยากได้ยิน ฉันไม่เคยอยากได้ยินนายพูดว่า มันควรทำอย่างนี้นะ
Finishing Teamwork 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 อีเก Chroma Power ตู ม With finishing move
พวกนายเก่งเหลือเกิน เยี่ยมไปเลยตอนนี้ล่ะเป็นช่วงท้ายแล้ว ปีศาจตัวใหญ่กำลังจะระเบิด ไม่นะ
ตูม นี่มันโหดร้ายเกินไปอ่ะ แล้วแล้วทำไมไม่ได้ขี่หุ่นสู้กันล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย นักแสดงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เหล่านั้นน่ะ พวกเรา พวกเขาเป็นสตันแมนที่ที่ควรจะมาทำอะไรแบบนี้สิ และอีกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ย ทำ ทำไมล่ะเนี่ยพวกเรา ต้องมาอัดในสตูดิโอตลอดเลยพวกเราน่าจะไปข้างนอกนะอยากไปที่ข้างนอกบ้างอ่ะไม่อยากใช้ green screen อย่างเดียวแล้ว
เอาหน้าทุกคน โชว์นะมันไม่ได้แย่หรอกนะฉันกำลังฟังอยู่
แล้วทำไมพวกเราไม่วิ่งออกจากสตูดิโอนี้ล่ะ โอ้ เป็นความคิดที่ดีไปเลยนะพวก ไว้ใจฉันได้เลย
อะไรนะพวกนาย จะหนีอย่างนั้นเหรอ
ช้าไปแล้วล่ะไปกันเถอะ อ่า ไปสู่ อ่า มาทำให้สตูดิโอนี้ อ่า ขอให้มีความสุขกับสตูดิโอ ที่ทำงานแบบนี้นะดรโซฟ bye bye ดรโซฟ อ่า คุณคุณควรจะหยุดบังคับพนักงานของคุณได้แล้วนะ
บวกนาย เอ้ย
หนี ไปทั้งตี โล่งเลย ทีนี้
เอ้ยยังไม่ได้คืนชุดเลย
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ
ผู้กล้าลุงซีจะได้มีกำลังใจออกผจญภัยต่อไปนะครับ
ถ้าหากอยากพูดคุยกันแบบสดๆ
เราขอเชิญท่านที่
Twitch leesung สองห้าสี่หนึ่ง
และคลิปการผจญภัยต่างๆสามารถนั่งรับชมได้ที่
YouTube leesung สองห้าสี่หนึ่ง อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ
ไว้พบกันใหม่ครับ